นี่ครับ โอ้โห ชิ้นบักใหญ่อะ ใส่เข้าไปเลย อืม อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม กินอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ผมจะมากินมะม่วงน้ำปลาเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห ดูเลยขี้แตกแน่ครับวันนี้ เราจะเราจะชิมดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติ จัดไปเลยครับ นี่นะครับ อืม อร่อย แตงกวานะ อืม อืมตากล้องทำหลายๆเลย อืม 人家不看按着听到。
嗯。
ตากล้องกินไหมครับ
我不想吃。
อืม ไม่ต้องพูดเยอะนะ กิน กิน เขามาซื้อน้ำแข็งนะครับไปขายน้ำแข็งก่อน กลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปขายน้ำแข็งมานะครับผมมากินกันต่อเลยครับพี่น้องอุ้ย
อุ้ย
กล้องเกือบพัง นี่ครับโอ้โหชิ้นบักใหญ่อะ ใส่เข้าไปเลย อืม อ่ะ
啊，这就佛讲我，这个讲我自己会会没牛啊。
อืม อืม มะม่วงอันนี้ ไม่ใช่มะม่วงธรรมดาครับ ต้องปลูกในอุณหภูมิ สามสิบสอง องศาในตลอดทั้งปีถึงจะออกลูกแบบสีสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ผมซื้อมาสองโลนะครับในราคา ห้าสิบบาท ไม่ต้องพูดครับกินอย่างเดียว ตากล้องมันหัวเราะ ปวดกรามไม่ใช่คนน่ารักนะครับปวดกราม
你是博塞巴吗？ <laughs>
กินชิ้นสุดท้ายแล้วผมจะให้ตากล้องมากินบ้างนะครับ ว่าอร่อยไหม ผมบอกเลยโคตรอร่อย เอามากิน
ใส่เสร็จกินต่อนะครับ
โง่โง่โง่ เราจะมากินแบบคนป่านะครับเฮ้ย เราจะมากินแบบคนป่าที่แบบในคลิปเด็กสองตัวนะครับฮู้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  เหมือนบ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่ชอบเล่นเกมนะครับผมไปกดติดตาม ช่องน้องผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ